แค่เพียงย่างก้าวเข้ามาในวัดสันป่ายางหลวง ก็ได้มองสัมผัสเห็นความงดงามของพุทธศิลป์ ศิลปะปูนปั้นที่มีความวิจิตรอลังการ น่าตื่นตาตื่นใจ สมกับคำกล่าวขานเล่าลือว่า วิหารของวัดโบราณในจังหวัดลำพูนแห่งนี้ ช่างงดงามและติดอันดับต้นๆ ของเมืองไทยค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ KUNLAYA พาเที่ยว จะขอพาท่านผู้ชมไปพบกับวัดโบราณ ที่ถือได้ว่าเป็นวัดพุทธแห่งแรกของดินแดนล้านนา ตั้งอยู่เลขที่ 6 ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ในหมู่บ้านสันป่ายางหลวง แต่เดิมว่ากันว่าวัดนี้เป็นศาสนสถานของศาสนาพราหมณ์ ปัจจุบันยังมีหินทรายจำหลักปรากฏเป็นหลักฐานอยู่ค่ะท่านผู้ชม ต่อมาในสมัยหนึ่ง ได้มีพระเถระชาวพม่าจำนวน 3 รูป คือพระกันทโว พระโสภโณ และพระอุตตโม ได้เดินทางเข้ามาเผยแผ่ศาสนาพุทธในย่านนี้ และได้แสดงธรรมโปรดชาวบ้านในละแวกนี้ ซึ่งนับถือเทวสถาน จนชาวบ้านเกิดความเลื่อมใส จึงพร้อมใจกันเปลี่ยนเทวสถานตรงนี้เป็นวัดในปี พ.ศ. 1074 และได้ตั้งชื่อวัดว่า วัดขอมลำโพง จึงถือได้ว่าวัดนี้เป็นวัดแห่งแรกในดินแดนล้านนานี้ค่ะท่านผู้ชม กระทั่งเมื่อประมาณปี พ.ศ. 1202 พระนางเจ้าจามเทวีได้ขึ้นครองราชย์เมืองหริภุญชัย ตามคำเชิญของฤๅษีวาสุเทพ พ่อบุญธรรมของพระนาง พระนางเจ้าจามเทวีได้โปรดมาบูรณปฏิสังขรณ์วัดนี้ พร้อมตั้งชื่อใหม่ตามภูมิประเทศที่ตั้งของวัด ที่มีต้นยางนาใหญ่เป็นจำนวนมาก ว่าชื่อวัดอาพัฒนาราวป่าไม้ยางหลวง และเป็นวัดที่พระนางได้มาปฏิบัติธรรมอยู่บ่อยๆ และเมื่อพระนางเสด็จสวรรคต พระศพก็ได้นำมาถวายพระเพลิง ณ วัดแห่งนี้ค่ะท่านผู้ชม และเมื่อสมัยท่านครูบาปินตาธรรมปัญโญ เป็นเจ้าอาวาส ท่านได้ยกที่ดินทางด้านทิศเหนือ ซึ่งบางส่วนเป็นที่ถวายพระเพลิงพระศพของพระนางจามเทวี ให้เป็นที่ตั้งของเทศบาลเมืองลำพูนไป ปัจจุบันวัดมีเนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน 2 ตารางวาค่ะ สถานที่แรกที่เราควรไปทำการสักการะ คือพระประธานในพระวิหารพระเขียวโขง ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือชนะมาร ประทับขัดสมาธิเพชร พระบาททั้งสองข้างไขว้กัน เห็นฝ่าพระบาททั้งสองข้าง นิ้วพระหัตถ์ขวาชี้ลงพื้น ซึ่งมีเรื่องหรือประวัติเล่าว่า เมื่อครั้งก่อนพุทธกาลที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนจะบรรลุธรรม ท่านได้เสด็จประทับใต้ต้นมหาโพธิ์ และนั่งขัดสมาธิเจริญจิตภาวนา ท้าววสวัตตี เทพแห่งมารในสวรรค์ชั้นปรนิมมิตวสวัตตี ได้เข้าขัดขวางการบำเพ็ญเพียรของพระพุทธเจ้า โดยได้นำเหล่ามารทั้งหลายมาทำการกลั่นแกล้งต่างๆ นานา พระองค์จึงได้นึกถึงระลึกถึงบุญบารมีที่พระองค์ได้บำเพ็ญมาทั้ง 10 ชาติ แล้วเหยียดพระหัตถ์ออกมาชี้ลงพื้นดิน จนทำให้เกิดแผ่นดินไหว เหล่ามารได้หนีไป ดังนั้นจึงมีการนิยมสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือปางชนะมารนี้ ตามวิหารและโบสถ์ของวัดต่างๆ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความดี จะเอาชนะความไม่ดีอยู่เสมอค่ะคุณผู้ชม สำหรับพระพุทธรูปองค์ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้ คือพระพุทธอัญรัตนมณี มหานทีศรีหริภุญชัย หรือพระเขียวโขง สวยงามมากๆ ค่ะคุณผู้ชม สำหรับพระวิหารนี้มีชื่อวิหารพระเขียวโขงนะคะ เป็นวิหารที่ท่านพระครูอินทรปัญญาวัฒโน เจ้าอาวาสปัจจุบัน ท่านได้สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2536 เป็นอาคารไม้ทั้งหลัง โดยไม้มี 3 ชนิด ประกอบด้วย ไม้ตะเคียน ไม้แดง และไม้สัก ที่นำมาจาก 3 ประเทศ คือ ไทย ลาว และพม่า วิหารเป็นทรงล้านนาประยุกต์ ออกแบบโดยพระครูอินทรทั้งหมด หลังคายังยึดถือจารีตของล้านนาล้วนๆ คือ ขื่อคาแบบม้าตั่งไหม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของช่างล้านนาที่หาใครเลียนแบบได้ยากมากๆค่ะ ไม้ทุกชิ้นท่านได้ลงรักปิดทองทั้งหมด ดูสวยงามทรงคุณค่ามากๆค่ะคุณผู้ชม ฝาผนังวิหารพระเจ้าเขียวโขง ท่านพระครูอินทร ท่านได้ให้ช่างแกะสลักไม้ ลงรักปิดทอง ตามแบบล้านนาประยุกต์ วิจิตรการตามากๆจริงๆ สมแล้วที่ได้รับสมญา วิหารที่สวยติด1 ใน 10 ของประเทศไทย ในวิหารยังมีพระแก้วมรกตจำลองของชุดทั้ง 3 ฤดู 3 องค์ ให้เราได้ทำการสักการะนะคะ ตรงช่องระหว่างเสา ท่านได้นำเอาอุโบสถเล็กๆ สวยงาม ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปบูชาตั้งอยู่ เพิ่มความสวยงามในวิหารขึ้นมาอีกมากเลยค่ะคุณผู้ชม เรามาทำการสักการะพระเจ้าเขียวโขง หรือพระพุทธอัญรัตนมณี มหานทีศรีหริภุญชัย เพื่อขอพรให้ครอบครัวของ KUNLAYA และครอบครัวของคุณผู้ชมทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มั่งมีเงินทอง รวยๆเฮงๆนะคะคุณผู้ชม จากวิหารพระเจ้าโขงเขียว เราเดินมาทางด้านซ้ายมือประมาณ 20 เมตร เราก็จะพบมณฑปพระเขี้ยวแก้ว เป็นมณฑปก่ออิฐถือปูน ทรงสมัยใหม่ บริเวณหลังคาทำเป็นเสาคล้ายเจดีย์ทรงเหลี่ยม 3 องค์ ซึ่งเชื่อว่าแทนพระพุทธเจ้าองค์ที่ 3 เนื่องจากในมณฑปนี้ประดิษฐานพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งเชื่อว่าเป็นของพระพุทธเจ้าองค์ที่ 3 ในภัทรกัป หรือพระพุทธเจ้ากัสสปะ เป็นพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ ทรงจุติลงมาในโลกมนุษย์ หลังจากสิ้นสุดยุคของพระเจ้าโกนาคมนะ แล้ว ซึ่งเมื่อสิ้นยุคของพระพุทธเจ้ากัสสปะแล้ว ก็มาถึงยุคพระพุทธเจ้าในปัจจุบันที่เรียกว่าพระโคตมะพุทธเจ้าค่ะ ดูภายในมณฑปพระเขี้ยวแก้วแล้ว สวยงามมากๆค่ะ สงบร่มรื่นค่ะคุณผู้ชม สาธุ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ จากมณฑปพระเขี้ยวแก้ว เราเดินมาที่วิหารหลังใหม่ ที่ท่านพระครูอินทร์กำลังก่อสร้างกันนะคะคุณผู้ชม เป็นวิหารที่ชื่อวิหารทองคำค่ะ โดย KUNLAYA ขอขอบพระคุณคุณลุงแดง ผู้ดูแลวัดทั้งหมด ที่ได้มาเล่าให้เราฟังว่า วิหารทองนี้ ท่านครูบาอินทร์ท่านได้ให้ช่างใช้ทองคำแท้ ชุบวัสดุที่ทำเป็นลวดลายของศิลปะล้านนาประยุกต์ภายในวิหารทุกชิ้น
ยังอยู่ข้างเดียวนี่ได้ ข้างนี้แล้วละ ข้างนี้
ครับผม ครับ
ข้างนี้เห็นหรอก แล้วข้างนี้แล้วละ
ครับผม
อันนี้มันทองแท้หมดหรอก เนี่ยมันทองแท้หมดละ แล้ว
ดังนั้นจึงใช้เวลาในการก่อสร้างค่อนข้างยาว ประตูทางเดินเข้าวิหารเรียกว่าประตูชัย ไม่มีสิงห์หรือพญานาคเหมือนวิหารทั่วไป แต่จะเป็นซุ้มที่มีเทวดาปูนปั้น ที่จะคอยอำนวยอวยพรให้กับผู้มาเยือนวิหารทองทุกๆท่านค่ะคุณผู้ชม ภายในวิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือชนะมาร เหมือนกับวิหารหรือโบสถ์ทั่วไป แต่ยังอยู่ในระหว่างติดตั้ง ซึ่งมองดูแล้วสวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม KUNLAYA อดที่จะสักการะไม่ได้ จึงขอสักการะขอพรให้กับคุณผู้ชมและทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ สุดท้ายเรามาทางด้านหลังวิหารทองคำ เราได้พบพระธาตุหรือพระเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนา ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมยกมุม หรือฐานยกเกล็ด ห่อหุ้มด้วยทองจังโก ส่วนยอดติดฉัตร 9 ชั้น สวยงามมากๆค่ะคุณผู้ชม เรามาเดินจงกรมทำสมาธิเพื่อความสงบจิตสงบใจ ระลึกถึงคุณของผู้ให้กำเนิด และญาติพี่น้องทุกคน ขอให้ทุกคนรวมทั้งคุณผู้ชมด้วย จงมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ การมาที่วัดสันป่ายางหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ของ KUNLAYA ในครั้งนี้ วัดที่ได้ชื่อว่ามีวิหารที่สวยติดอันดับของไทย ได้มาทำบุญและสักการะองค์พระพุทธเจ้าโขงเขียว และพระเขี้ยวแก้วแล้ว มีความสุขมากๆค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามชมคลิปของพวกเรา และให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามพวกเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ